บริเวณตลาดไทยช่วยไทย มีการ ลักทรัพย์นะครับ มีการลักทรัพย์เกิดขึ้นโดยขณะที่ผู้เสียหายนั้น ยืน รอรถประจำทางที่หน้าตลาดไทยช่วยไทยโดยใช้โทรศัพท์ ไอโฟน นะครับ คุย กับปลายสายอยู่แบบลักษณะว่าเสียบหูฟัง หูฟังนั้นก็จะร้อยสายโทรศัพท์ไปอยู่ที่กระเป๋า ระหว่างที่ผู้เสียหายกำลังจะเดินขึ้นรถประจำทาง ทางคนร้ายได้สบโอกาส ดึงเอา ไอโฟน ที่กระเป๋าแล้ววิ่งหนีไป เจ้าที่ตำรวจจราจรเราได้ยินเสียงร้องของผู้เสียหาย อยู่บริเวณใกล้เคียงก็ได้ติดตาม โดยเรามีพลเมืองดีที่อยู่บริเวณตลาดไทยช่วยไทยได้ช่วยกันติดตามแล้วก็จับกุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้ได้ในทันท่วงที แล้วก็สามารถที่จะคืนของกลางให้กับผู้เสียหายได้ จากการสอบสวนผู้ต้องหาเป็นชาวเขมร นะเป็นชาวเขมร ซึ่งตรงนี้นะก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าเดี๋ยวนี้ ชาวต่างด้าวก็ดีที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนอกจากที่จะมาทำงาน แข่งกับคนไทยแล้วมีบางส่วนยังมาตั้งแก๊งในการที่จะเข้ามาก่ออาชญากรรมในพื้นที่ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกครับที่ทางสน.บุคโลของเรานั้นได้ตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นชาวเขมร เราสอบสวนไปสอบสวนมาทางผู้ต้องหาก็ไม่ปริปากที่จะพูดถึงแหล่ง ที่พักไม่ปริปากที่จะพูดถึงเพื่อน ร่วมแก๊งว่ามีเพื่อนอีกหรือไม่ เพราะ น่าเชื่อว่าเราน่าเชื่อว่านะเขาจะ ไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียว นะ แต่เนื่องจากว่า ผู้ต้องหานั้นเป็นชายฉกรรจ์อายุประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี จากแนวทางการสืบสวนแล้วเนี่ยผู้ต้องหาคนนี้น่าเชื่อจะเป็น ทหารรับจ้างมาก่อน เพราะว่าการพูดการจาลักษณะการ โต้ตอบคำถาม ค่อนข้างที่จะระมัดระวัง แล้วก็ไม่ให้ข้อมูลง่ายๆ อย่างไรก็ตามผมก็ได้มอบหมายให้ทางชุดสืบสวนนะครับลงไปตรวจสอบในพื้นที่ตามแหล่งบ้านเช่าที่พักต่างๆที่มีราคาถูกเพื่อที่จะตรวจสอบถึง บุคคลกลุ่มดังกล่าวว่ายังมีหลงเหลืออยู่หรือไม่ จากที่เจ้าที่ตำรวจจราจรเราได้ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหานะครับ ผมก็จะได้มอบรางวัลนะครับในตามตามโครงการทำดีมีรางวัลให้กับเจ้าที่ตำรวจจราจรไปเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ของเจ้าที่ตำรวจในการที่ มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็สามารถที่จะจับกุมผู้ต้องหาในที่เกิดเหตุได้โดยทันที ผลจากการปฏิบัติหน้าที่นั้น มีการก่อรัดฟัดเหวี่ยง มีการกระโดดข้ามกำแพงวิ่งติดตามกัน ก็ทำให้ทรัพย์สินบางรายการของเจ้าที่ตำรวจจราจรนั้นเสื่อม เสื่อมค่า แล้วก็มีมีบางส่วนชำรุดนะครับ ซึ่งทางเราก็ได้ จัดการให้นะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
ทุกวันพุธชมถ่ายทอดสด รายการบุคโล สน.เรียลไทม์ พบผู้กำกับจิ๋ว พันตำรวจเอกโชคชัยงามวงศ์กับรายงานสภาพจราจร คดีอาชญากรรม และกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สน.บุคโล ติดตามชมได้ทางเว็บไซต์ บุคโลโพลิส ดอท คอม ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วยเป็นกำลังใจให้ตำรวจไทยในโลกไซเบอร์กันนะครับ